ช่วงนี้นะคะจะพาคุณผู้ชมไปร่วมทำบุญค่ะ โดยจะพาไปทอดผ้าป่าที่ประเทศกัมพูชาค่ะ โดยตัวแทนจาก4อำเภอชายแดนนะคะได้จัดผ้าป่า2แผ่นดินไทยกัมพูชานำชาวบ้านกว่า 2,000 คนนะคะเดินทางด้วยรถยนต์ 200 คัน เดินทางข้ามแดนร่วมทอดผ้าป่า เพื่อสมทบทุนในการสร้างศาลาการเปรียญที่วัดปราสาทสีมา จังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาค่ะ ที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรช่องจอมตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์นะคะนายวันลบเรืองพรเจริญนายอำเภอเมืองสุรินทร์พร้อมด้วยตัวแทน4อำเภอชายแดนและคณะสงฆ์ข้าราชการทหารตำรวจพ่อค้าและประชาชนกว่า 2,000 คนค่ะได้เดินทางข้ามแดนด้วยรถยนต์กว่า 200 คันร่วมทอดผ้าป่าสามัคคี2แผ่นดินไทยกัมพูชาเพื่อสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญขนาด 32 คูณ 25 เมตรทอดถวายณวัดปราสาทสีมาตำบลตระเปียงตาวอำเภออาลองเวงจังหวัดอุดรมีชัยประเทศกัมพูชาซึ่งได้รับการต้อนรับเป็นอย่างดีนะคะจากนายอำเภออาลองเวงพร้อมคณะนายทหารระดับสูงของกัมพูชาและประชาชนชาวกัมพูชากว่า 1,000 คนค่ะซึ่งวัดอาลองเวงแห่งนี้นะคะมีเนื้อที่ 6 ไร่มีพระจำพรรษาอยู่ 6 รูปมีชุมชนรอบวัด 5 หมู่บ้านประชาชนส่วนใหญ่ก็มีฐานะยากจนนะคะขาดแคลนวัสดุก่อสร้างศาลาการเปรียญพิธีทำบุญทอดพระป่าสามัคคีรวมยอดเงินกว่า 400,000 บาทและนายวัลลภเรืองพรเจริญในอำเภอเมืองสุรินทร์นะคะก็ได้บริจาคกระเบื้องปูพื้นมูลค่า 121,500 บาทถวายสมทบทุนสร้างศาลาการเปรียญขนาด 32 คูณ 25 เมตรด้วยค่ะ
นี่คือเรื่องของการทำบุญนะครับในพื้นที่ภาคอีสานจังหวัดสุรินทร์นะครับ
ค่ะ
พื้นที่ใกล้เคียงกัน